สวัสดีครับ <coughs> วันนี้จะให้ชมวัดเกตไชโย7ชั้นนิยมหูบายสีแข้งหมอน พระ จะมีความเก่า ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พระเก่ามีรอยซ่อมรอยแตกลานก็จะมีรอยซ่อม ไว้ให้ดูดีเพื่อนซ่อมไว้ให้ดูดี พระวัดเกต พระเก่าเนี่ยตำหนิ ไม่มีอะไรมากตำหนิเราต้องจำเนื้อพระวัดเกตจำเนื้อให้ได้จำเนื้อจำความเก่าดูเนื้อดูความเก่า นะจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆ หูบายสีนี่เขาเรียกหูบายสีก็จะโค้งๆหูบายสี หูบายสีโค้งๆพระเกศก็เป็นปี โค้งออก หูทางด้านขวานี่ จะลงมาต่ำกว่าหูซ้าย แล้วหูซ้ายนี่จะโค้งสูงขึ้น สูง เนี่ยสูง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 กว่าหูขวาหูด้านขวาหน้าพระพักตร์ก็จะกลมๆเหมือนผลมะนาว ก็จะมีเส้นคอเส้นวงแขนก็จะโค้งออกแล้วก็วกเข้า โค้งออกวกเข้า ข้างในซอกแขน กะล่องอก จะลึกกว่า นอกองค์พระ ลึกกว่านอกองค์พระแล้วก็นอกสุมตัวเนี้ย ร่องเนี้ยร่องนี้จะลึกสุด ร่องแขนร่องนี้จะลึก นี่ถ้าว่าแข้งหมอนที่เขาบอกว่าแข้งหมอนก็คืออย่างเงี้ยตรงเนี้ยจะตรง เลยตรงแล้วอันนี้จะโค้งขึ้นแล้วก็เว้าลงมาหน่อยเว้าลงมาหน่อยก็จะมี หัวเข่าเป็นรูปมนๆให้เห็นเป็นหัวเข่า ฐานนี้ก็คือฐานเรือ ที่เขาเรียกว่าฐานเรือเหมือนหัวเรือฐานหัวเรือฐานล่างก็จะโค้งตามเงี้ยอันนี้ก็จะตรงๆหน่อยไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่ฐานชั้นนี้ฐานอันนี้ก็จะแอ่นขึ้น ชั้นที่สี่นี่จะแอ่นขึ้นนะปลายก็จะแหลมจะสั้นสั้นกว่าชั้นที่ห้า ฐานชั้นที่สามก็จะโค้งโค้งแล้วปลายแหลมจะโค้งขึ้นเหมือนปลายแหลม จะคล้ายๆกับฐาน ชั้นแรก ชั้นที่สองก็จะปลายก็จะแหลมมีปลายแหลมๆออก ก็จะเหมือนจะตรงๆตรงๆมานะ จะไม่ค่อยโค้งเท่าไหร่ ฐานชั้นแรกเนี่ยสำคัญจะสูง สูงกว่าเขาหมด ฐานชั้นแรกนี่จะโค้งขึ้นโค้งแอ่นขึ้นและสูงมีปลายแหลมๆวิ่งออกมาชนซุ้มทะลุออกข้างนอกปลายแหลมพลิ้ว เหมือนกันฝั่งนี้ก็จะมีปลายแหลมๆพลิ้วออกมาชนนอกซุ้ม อีกที่หนึ่งที่ควรสังเกตคือใต้ซุ้มเนี่ยก็จะมีเส้นให้เห็นอยู่เห็นลายๆอยู่เส้นเนี่ย องค์ติดชัดก็เห็น เส้นแตกตรงนี้ก็ต้องดู เพื่อนต้องดูเส้นแตกเนี่ยมาทะลุออกเนี่ยเส้นแตกแล้วก็มี เหมือนกับเป็น รอย ลานรอยแตกเนี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นเนี่ย เป็นเส้นแตกขึ้นมาให้เห็น พระวัดเกตต้องดูเนื้อตำหนิอย่างเงี้ยตำหนิที่เขาดูกันตรงปลายตรงเนี้ยจะมีตำหนิเส้นเกิน เนื้อเกินให้เห็นแล้วก็ปลายธงสะบัดเนี่ยบางองค์ก็ไม่เห็นองค์นี้ก็ไม่ค่อยเห็นเพราะว่า พระเก่านี้ต้องดูเนื้อเป็นหลักเนื้อวัดเกตจะออกเนื้ออมเหลืองขาวอมเหลือง แล้วความเก่าต้องมีให้เห็นความเก่าของพระวัดเกตพระอายุ100 กว่าปี เดี๋ยวเจ้ากล้องส่องให้ดู ส่องเนื้อวัดเกต เนี่ยเนื้อจะออกขาวอมเหลือง เนี่ยจะมีปลายเนี่ยจะมีพลิ้ว ดูหน้าเนี่ยตรงปลายพระเกศจะเป็นปีปลายพระเกศเหนือซุ้มขึ้นไปก็จะมีเป็นแหลมๆให้เห็น เพื่อนสังเกตดูนะ จะ มีแหลมๆให้เห็นเป็นเนื้อเกิน พอเห็น ลายเนื้อเกินไม่ชัดมาก เนื้อวัดเกต จะออกเหลืองอมขาวนิดๆจะโซนไปทางด้านเหลืองมากกว่า ดูฐานนี่จะมีรอยซ่อมไว้บ้าง จะมีรอยซ่อม เนื้อแตกเนื้อลานพระเก่า ดูข้างซ้ายให้ดูเส้นแตกข้างซ้าย เห็นไหมเพื่อนเห็นเส้นแตกข้างซ้ายไหม ตรงปลายฐานที่ ปลายฐานที่6ปลายฐานที่6จะมีเส้นแตกให้เห็นจาก5 6ขึ้นไป ปลายฐานที่5 6ขึ้นไปจะมีเส้นแตกคมๆเล็กๆคมๆให้เห็น แล้วก็จะขึ้นข้างองค์พระ ข้างๆนี่จะไม่ค่อยชัดพอไลๆพอให้เห็น ที่เขาดูก็คือใต้ ฐาน เห็นไหมเส้นใต้ฐานเป็นใต้ฐาน จะมีให้เห็นองค์ที่ติดชัดๆก็จะเห็นอย่างเงี้ยบางองค์ก็เห็นยาวบางองค์ก็เห็นก็พอมี เห็น ตำหนินิดๆหน่อยๆหลักๆก็วัดเกตก็ดูเนื้อ เนื้อต้องมันเก่า หนึบนุ่มนวล บอกนุ่มตา เนื้อมัน ศึกษาเนื้อดูเพื่อนศึกษาเนื้อดู เนื้อวัดเกต ให้ดูวัดเกตชัดๆดูเนื้อชัดๆ เนี่ยที่แขนจะมีการซ่อมมีรอยซ่อม เนื้อเก่ากับเนื้อใหม่ยังไงก็ไม่เหมือน ไม่ทันความเก่าไม่ทัน เห็นไหมรอยซ่อมรอยซ่อมที่แขน ข้างซ้ายองค์พระจะมีรอยซ่อม เห็นประปรายรอยซ่อม ครับเนี่ย จะมี เพราะว่าผสมน้ำมันตังอิ้วจะเห็นตังอิ้วขึ้นเป็นสีน้ำตาล เห็นไหมสีน้ำตาลมีน้ำมันตังอิ้วขึ้นในใต้ซอกแขนก็มีเป็นสีน้ำตาล พออายุได้ความแก่งน้ำมันตังอิ้วก็จะผุดขึ้นจากในเนื้อ เนื้อก็จะมัน พระที่ทำปลอมขึ้นมานี่รูปทรงเหมือนได้หมด ทำเหมือนกันหมดแต่ความเก่า ยังไงก็ทำเก๊ไม่ทำปลอมไม่ได้ ต้องดูความเก่าให้ออกครับ ถ้าศึกษาความดูความเก่าออกแล้วท่านก็จะได้พระแท้ไม่ผิดหวัง นี่จะให้ดูข้างหลัง หลังวัดเกต เห็นไหมคราบน้ำตาลมีรอยปาดมีรอยยุบรอยเหี่ยว หลังปูไตมีรอย เป็นจุดๆมีจุดดำๆมี คราบ ตังอิ้วขึ้นให้เห็น เนี่ยจะมีรอยปาดรอยขูดพระวัดเกตค่อนข้างที่จะแต่งขอบเหมือนกันขอบก็จะแต่งให้เรียบพระวัดเกต จะไม่เหมือนวัดระฆัง เขาจะมีการแต่งขอบ วัดระฆังไม่ จะมีขอบให้เห็นขอบเนื้อมวลสารที่เลื่อน รอยปาดต้องเหี่ยว ได้ประมาณนี้เพื่อนลองจำเนื้อดูเพื่อน ให้จำเนื้อดู พระเก่าต้องจำเนื้อให้ได้ มันเงา เนี่ยเนื้อจัด ก็บอกเนี่ยเนื้อจัดภาษาเซียนเขาบอกว่าเนื้อจัด พระต้องเนื้อจัดอย่างเงี้ยพระเก่าได้เนื้อจัดจัด โอเคครับ ขอให้โชคดี ได้พระแท้ มาครอบครองมาขึ้นคอถ้าเรา มี ความรู้ ศึกษามันศึกษาหลายๆเจ้าศึกษาจากองค์จริง เราก็จะได้พระแท้มาครอบครอง ก็ขอให้โชคดี หลวง พ่อโตพรหมรังสีจงช่วยปกปักรักษาให้ ร่ำรวยมีโชคมีลาภ ขอบคุณครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ